การมีเพื่อนดีเป็นมงคลของชีวิตอย่างหนึ่ง การไม่มีเพื่อนเลวก็เป็นมงคลของชีวิตอีกอย่างหนึ่ง คนสี่แบบนี้อยู่ให้ห่างๆแล้วชีวิตจะมีมงคล หนึ่ง คนปอกลอก คนที่ไม่มีความจริงใจ เห็นแก่ตัว ชอบเอาเปรียบ คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว เอาแต่ประโยชน์ส่วนตนเป็นหลัก เมื่อถึงคราวที่มีภัยมา ก็เอาตัวรอดคนเดียว สอง คนที่ดีแต่พูด ชอบพูดแต่เรื่องไร้สาระ หาประโยชน์ไม่ได้ ชอบพูดแต่ไม่ชอบทำ เวลาจะให้อะไร ก็จะให้แต่ของที่หาประโยชน์อะไรไม่ได้ สักแต่ว่าให้ เมื่อเพื่อนต้องการความช่วยเหลือ ก็มักจะมีเหตุขัดข้องอยู่เสมอ สาม คนขี้ประจบ ชอบประจบสอพลอ ไม่จริงใจ เพื่อนทำชั่วก็ไม่ห้าม ทำดีก็เอออ เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คำแนะนำอะไรไม่ได้ ต่อหน้าสรรเสริญลับหลังนินทา สี่ คนที่ชอบชวนไปในทางฉิบหาย คือคนที่ชวนให้หมกมุ่นอยู่กับการดื่มน้ำเมา เที่ยวกลางคืนเล่นการพนัน ซึ่งหาประโยชน์อะไรไม่ได้ เสียสุขภาพ เสียทรัพย์ เสียคน เสียอนาคต คนทั้งสี่แบบที่ว่ามานี้จะนำความเดือดร้อนนำความหายนะมาให้ ใครที่เจอคนแบบนี้ อย่าไปคบ ให้อยู่ห่างๆ แล้วชีวิตจะมีมงคล มีความเจริญ ช่วยแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานด้วยนะ ขอเจริญพร